โลสวัสดีครับ นี่นะครับเรามาดูเปิ้นแปลงถั่วเน่าแผ่นนะครับเพื่อนๆนี่นะครับอ้าว นี่เลยนะครับ นี่นี่นะครับอันนี้เป็นถั่วเน่าที่หมักแล้วปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมนะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนั้นจะเป็นเครื่องหนีบนะครับเพื่อนๆอ่าเพื่อนจะตัก อันนี้คือความชำนาญแล้วนะครับ เพื่อนจะบกะแล้วนะครับอ่าถ้าเป็นเฮานี่เฮาก็จะเล็งอยู่ว่าเฮาจะเอาก้อนหนึ่งนี่หนักเท่าใดนะครับ แต่อันนี้คือประสบการณ์การขายมาขายมากี่ปีแล้วครับ
เอ้ย มันเป็น สี่สิบกว่าปีอ่ะ
โดสี่สิบกว่าปีนะครับ ประสบการณ์หนักกว่าไอ้จก
คือน้ำหนักมือเนาะดูน้ำหนักมือตักแล้วหูเลยอ่า
น่า นี่ นี่นะครับ แน่นะครับ
ตักแล้วมันก็
กะ
ความเก๋า
ถึง
ความเก๋าความเก๋าเนี่ยนะครับ
เออความเก๋า
อ่านี่นะครับ
เออ
นี่นี่นะครับ นี่นะครับ ควักออกมานะครับ ผมแล้วก็หนีบนะครับผม โอริโอมีหนีบชิมครีมจุ่มนม แต่ที่นี่คือควักหนีบวางนะครับนะควักนะครับผมหนีบนี่แล้วก็ วางอ่านี่นะครับผม
เออแล้วก็เอาไปตาก
อ่านะครับ อาจจะมีหลายคนสงสัยนะครับว่า ก่อนที่จะมาหนีบได้นี้เปิ้นใส่อะหยังพ่องนะครับ แน่นอนต้องมีถั่วเน่าที่หมักไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่พริกเนาะ
ใส่พริกกับเกลือ
ครับ ใส่พริกกับเกลือนะครับ ปริมาณนี้ก็แล้วแต่
แล้วแต่
แล้วแต่สูตร แล้วแต่สูตรบางสูตรก็อันนี้นะครับ บางสูตรก็
แล้วแต่มาโทนักมาโทน้อย
แหมอย่างหนึ่ง ครับนี่นะครับ
อืม
อันนี้สิบโล
นี่นั่นที่เห็น
สิบโลนี่จะใส่เกลือ ถุงเกิงบ่เกิงดี
อืมเกลือป่นก็จะเกลือเม็ดเกลือป่น
นะครับ
พริกแห่ถ้วยสุ่มแล้วมันก็ตกก็สัก
นี่
สองขีดปุ่นเนาะ
อืมเผ็ดนั่นน่ะเนาะ
นี่ อ่านี่นะครับผม
พริกอย่างนี้
พริกนี่ที่เขาป่นมาแล้วเนาะ
เฮาเนี่ยเอาคนเดียว
อ่า
นี่ พอได้เป็น
พริกใส่เกลือแต่อันน่ะ
เป็นแผ่น วางบนแตะนี่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็บางอย่างก็พริกอย่างที่ฮ้อนๆแล้วผมจะทาอันนี้นี่ชุดนี้นี่ มันจะเผ็ดล้ำดีมันบ่ฮ้อน
นะ
อืมมันเผ็ดลำไปตัวเนาะเออ
ล้ำ
ครับ
อ๋อ
แหมอย่างหนึ่ง
มันก็แล้วแต่พริกตัวเนาะค่ะเนาะ
แล้วแต่พริกกำหนึ่งบางอย่างของมันเผ็ดจนฮ้อนเผ็ดฮ้อน อันนี้เผ็ดมันจะนิ่มเผ็ด
นี่นะครับ
นี่เผ็ดล้ำ
มันแล้วแต่ฤดูพริกตัวก็เจ้า
มันใจของคนละพัน
อ๋อมันคนละพันธุ์
เอาสิเป็นคนไปซื้อเปิ้นว่าเจ้าร้านว่าเอาอย่างนี้ไปกินของคน
ครับ อ่าและทีนี้นะครับพอได้เป็นแผ่นแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับตากที่ใจกี่แดดครับ
สองแดดถ้าแดดเดียวก็ได้ถ้ามันจำเป็นนะเอาไว้เมินเก็บไปที่สองแดด
สองแดดนะครับ อ่า นี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูพอพอ
อืม
เอาเอาใส่กล่องโฟมไว้ก่อนดี
วางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่แล้วไอ้เจ้าจะปา
อืม
เอาแก
มาดูนี่นะครับเพื่อนๆ
อ๋อเออ
อ่านี่ก็จะเอาตากไว้อย่างนี้
อ่ะแล้วมันก็จะโยงไปเห็นเนาะค่ะเนาะ
นี่ครับ
มันอัพ
เปิกจะตากอีนะครับผมก็แล้วแต่แดดครับนะครับถ้าว่าแดดแห้งๆก็วันเดียวนะครับถ้าแดดไม่แห้งก็ประมาณสักสองวันนะครับผมก็แล้วแต่นะครับผมเพื่อนๆนี่นะครับ
ใส่ตู้เย็น
แผ่นก็จะเป็นอย่างอี้เลยนะเพื่อนๆนี่นะครับ
เดี๋ยวมันจะใส่ตู้เย็นมัน
อ่ นี่นะครับผมเป็นของกินนะครับผมของคนเมืองนะครับ จะเอาไปกินนี่เอาไปพิงก่อนนะครับ เอาไปพิงบนไฟฮ้อนๆก่อนนะครับผมอ่าให้หอมๆนะครับ เอาตำใส่แกงมะนูนนะครับกินบะได้กับพริก
ใส่ ใส่หยังก็ได้น้องใส่แกงผักได้หมด
นะนะครับผมได้หมดเลยนะครับผมอ่านี่นะครับ เอาไปตำเป็นน้ำพริกป่นนะครับ
ใหญ่ขายดีเนาะค่ะ
นี่
ใหญ่นะ
อืมอืม
มันไปการนัดดี
ทางเขาได้คุณแห้งแล้วจะแผ่นใหญ่กว่านี้
นะครับ อ่า ครับ
อ่า
อ่าอันครับตอนนี้
แต่ว่า
ดำคือลึไอ้นะ
แม่นดำคือจีดำเมโค
เอา ตอนนี้นะครับเราต้องขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ กับถั่วเน่าแคปนะครับ ไปแล้วนะครับเพื่อนๆครับ อ่านะครับ สนใจก็มาซื้อได้ที่บ้านยายมูลนะครับ ตรงข้ามโรงเรียนนะครับผมบ้านถิ่นนะครับ
มาเลย
โรงเรียนบ้านถิ่นนะครับ นี่นะครับ ติดถนนใหญ่นะครับที่สามแยกนะครับ ที่สามแยกนะครับมานะครับนะขายปลาแป้งนะครับเพื่อนๆนะมีราคาส่งสำหรับคนที่ซื้อนักๆตัวนะครับ เน้อนะครับอ่ามานะครับ
ร้อยซาวแผ่นร้อยบาท
นี่ นี่นะครับมานะครับ
อืม
ถ้าซื้อย่อยๆก็แผ่นละบาท
เออแผ่นละบาท
มานะครับ มาปะกันได้นะครับ